สมุนไพรสะระแหน่ มีชื่ออื่นว่า สะระแหน่ไทย สะระแหน่ฝรั่ง แมงลักน้ำ สะระแหน่ต้น น้ำมันม่อง หอมด่วน หอมเดือน ขะแยะ สะแหน่ มักงอ ใช้แก้ปวดบวม ผื่นคัน ลมพิษ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีสะระแหน่มาฝากครับผม รสยา รสเผ็ดฮ้อน ใช้ทั้งต้นตากแห้ง ชงเป็นชาดื่ม แก้ปวดท้อง ซ่อยในการขับลมครับผม ทั้งต้น ชงเป็นชาดื่ม แก้ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นครับผม ชงเป็นชาดื่ม ซ่อยในการผายลม แก้ปวดศีรษะ บรรเทาไมเกรน แก้วิงเวียนศีรษะ ทั้งต้น ชงเป็นชาดื่ม แก้ปวดฟัน เจ็บปวดในปาก เจ็บกกลิ้นครับผม ใช้คั้นน้ำหยอดหู แก้ปวดหู หูมีน้ำหนวกครับผม ใช้คั้นน้ำตำพอกขยี้ทา แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้บวมปวดครับผม คั้นน้ำหรือพอกทา แก้ผดผื่นคันลมพิษ ใบรับประทานสดหรือคั้นน้ำดื่ม ซ่อยเฮ็ดให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ แก้มุตกิดตกขาวในสตรี ใบตำคั้นน้ำดื่ม แก้ท้องร่วงท้องเสีย แก้บิด บิดเจ็บปวดท้องครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม พ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบง ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากพี่น้องซ่อยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซ่อยกดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ กราบสวัสดีครับผม